ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำที่ฟาร์มอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ก็คือ เขตเออร์เวียนะครับ ก็จะเป็น เนินเขากวินนะครับ ถิ่นที่อยู่ของโทนะครับ ในเซิร์ฟเออร์เวียนะฮะ พอดีว่ามีเพื่อนๆแนะนำมานะครับว่า ฟาร์มที่นี่ก็ ขยะนะครับ ค่อนข้างแพงนะครับ ก็คือ ถ้าเรากด อากิตนะครับ drop ขั้น 2 เลยนะครับ ก็จะได้ชั่วโมงละประมาณ 10,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดอากิตด้วยก็จะประมาณ 12,000 10,000 ถึง 13,000 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะลองไปฟาร์มดูนะครับว่า 1 ชั่วโมงว่าเราจะได้ตาม มาตรฐานหรือเปล่านะครับ <laughs> อันนี้ก็จะวัดไปด้วยนะว่าเรา มีความสามารถในการฟาร์มเร็วแค่ไหนนะครับ ก็ rate มันก็จะอยู่ ถ้าเกิดเปิด อันนี้นะ drop 2นะครับ แล้วก็ เปิดอากิตด้วย มันต้องอยู่ประมาณหมื่นขึ้นนะครับ อย่างน้อยเป็นอย่างน้อยนะครับ อ่ะก็ สิ่งที่ต้องเตรียมที่จะไปฟาร์มนะครับ ก็เป็น artifact อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น IReeN 3 เม็ดนะครับ แล้วก็แร่ซื้อกวาง 1 เม็ดนะครับ ส่วนเซต gem ก็จะเซตตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นอมหิต 2 เม็ดนะครับ กิเลน ขั้น 2 แล้วก็ มาคาโล 4 เม็ดนะครับ ทอย2ก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไป ที่อยู่ของโทกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวฟาร์ม ห้องส่วนตัวแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถิ่นฐานของโทแล้วนะครับ ก็พอดีว่า เราไม่ต้องฟาร์มห้อง ของมานีแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันลูกว่างพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟาร์มกันเลย ก็จะกดแค่ยาตัวนี้ตัวเดียวนะครับ น้ำยากลมกลืนของ IReeN นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาฟาร์มกันเลย 1 ชั่วโมงว่าเราจะได้ขยะสักประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เวลาเราตีโทนะครับ ก็ให้ตี โทที่มันมีลูกน้องอยู่รอบตัว 3 ตัวนะครับ ก็คือว่าให้โจมตีลูกน้องมันไปก่อนนะครับ พอลูกน้องตายแล้วก็โจมตีบอสต่อเลยครับ พอเลือดบอสเหลือ 40% นะครับ มันก็จะ มีวงนี้เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ยืนรอให้มอนมา ใกล้ๆก่อนนะครับ ค่อยไป โจมตีบอสอีกตัวที่อยู่ ใกล้ๆกันนะครับ แล้วมันก็จะเกิด แสงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ พอโทเดินมา ตรงบริเวณแสงนี้ครับ มันก็จะ แข็งนะครับ ยกเว้นบอสนะ แล้วก็ค่อยโจมตีทีเดียวนะครับ ก็การฟาร์มโทมันก็ดีอย่างนะครับ ก็คือมันไม่เปลืองพลังงานเรามากเกินไปนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ต้องรีบฟาร์มขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามอนมันค่อนข้างจะ มี เคลื่อนที่ช้านะครับ การโจมตีก็ช้าไปด้วยนะครับ เราก็จะไม่ต้องกด รีบกดมากเกินไปนะครับ ผมว่าผมเอาน้ำหอมมากดด้วยดีกว่านะครับ เพราะว่า ดูแล้ว เดี๋ยวผมตัดไปตอนครบ1ชั่วโมงเลยแล้วกันนะครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลานะ
Killing your idols is a chore, and it's such a fucking bore, 'cause I don't need them anymore. So maybe if you just got some guts, we kill 'em with a thousand cuts and say we did it out of love. So save your breath, give a little of what you have left. Do they know something I don't? Is it easier when you don't have to count to 10, when you don't have to pretend? I want to know that feeling.
Is it easier when you don't have to start again, when you don't want to make amends? I want to know that feeling. Good girls don't cry, and good girls don't lie, and good girls justify, but I don't. Good girls don't die, and good girls stay alive, and good girls satisfy, but I won't. They tell me I'm hell-bent on revenge. I cut my teeth on weaker men. I won't apologize again. And I never had a taste for liars or the uniquely uninspired, 'cause I don't need to be desired. Is it easier when you don't have to count to 10, when you don't have to pretend? I want to know that feeling. Is it easier when you don't have to start again, when you don't want to make amends? I want to know that feeling. Good girls don't cry, and good girls don't lie, and good girls justify, but I don't. Good girls don't die, and good girls stay alive, and good girls satisfy, but I won't. No, I won't. Killing your idols is a chore, and it's such a fucking bore. But we don't need them anymore. We don't need them anymore.
อ่ะตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาครบ ชั่วโมงแล้วนะครับ เพราะว่า ผมใช้อันนี้ไปทั้งหมด 4 ขวดนะ แต่ว่า ตอนนี้มันเหลืออีก 9 นาทีนะครับ แต่ว่าผมดูคลิป ที่ผมอัดไว้นะครับ คือมันได้ชั่วโมงกับอีก 10 นาทีแล้วนะ ผมไม่ได้ดูไงตอนที่ อันนี้นะ คือไม่ได้ดูว่า ตอนที่เริ่มอัด
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่
มัน
ถิ่นฐานมืด
เท่าไหร่นะ ว่ามันเริ่มกี่โมงนะ ก็ดูเอา ตอนนี้ชั่วโมง 13 นาทีเห็นปะแต่ว่ามันมีช่วงที่เกินคลิป <laughs> นิดนึงนะครับ อ่ะก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งผมก็ได้ขยะ ประมาณ เกือบ rate นะก็ 13,000 นิดๆนะครับ คือเจอบอสไปทั้งหมด3ตัวแต่ว่าบอสตัวที่2อ่ะ มันยังติด cooldown ไม่ได้รับ buff อยู่นะก็เลยตีมอนได้ช้าเหมือนเดิมนะโอเคก็ คลิปนี้ก็มา ทำให้เพื่อนดูนะว่า1ชั่วโมงอ่ะควรจะฟาร์ม โทเออร์เวียได้ประมาณขยะประมาณเท่าไหร่นะครับก็ โชคดีหน่อยก็คือผมได้เจอบอสทั้งหมด3ตัวนะแต่ว่า พวกประดับยังไม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองไปขายดูนะขยะว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่128นะก็มีขยะนี้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก็เดี๋ยวเรามาขายขยะกันเลยนะครับก็ 13,000เดี๋ยวดูนะมีขยะนี้ด้วย ก็ได้ประมาณ 1,300 กว่า M นะครับก็ ถือว่า ดีนะครับดีแต่ว่าต้องอันนี้ต้องมีอากิตด้วยนะครับ ก็ผมใช้อากิตไปทั้งหมด ประมาณ 35,000 นะครับเพราะว่าตอน ต้นคลิปเรามีอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนะ จำไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาครบแต่ว่า ไม่ใช่อันนี้ ตอนนี้ผมตอนแรกผมมีอยู่ที่ 40,000 49,000ไหมนะ ประมาณ 41,000 นะ ก็ประมาณ 36,000 36,000นะครับ ใช้กิจไปนะครับ1ชั่วโมง ก็ได้ ขยะมา 13,000นะครับ ก็ตาม rate นะครับ rate จริงๆมันก็ประมาณ 13,000 14,000นะครับเปิดดอก2แล้วก็ เปิดกิจด้วยนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่แนะนำเพื่อนๆมาลองฟาร์มดูนะครับ คือพอดีว่า จานเซียวมันก็ลูก ตอนนี้ก็เริ่มว่างแล้วแหละ เพราะว่ามี patch ใหม่มานะก็แต่ก็ยังพอมีคนอยู่นะครับก็เลย กลับมาฟาร์มเออร์เวียนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดเกี่ยวกับ quest สมุดนะครับก็คือ quest สมุดตอนนี้ผมทำถึงเล่มที่8แล้วนะก็ต่อไปก็จะเป็นเล่มที่9กับที่10นะครับแต่ว่ามันมีปัญหานิดหน่อยนะ ก็คือเล่มที่9เนี่ยมันติด quest นี้นะครับ คือ quest นี้มัน ผมไปคุยกับ NPC แล้วอะเอลลี่เฮลลี่อะไรเนี่ย คือมันไม่มี quest อยู่เลยนะครับ มันเหมือนกับว่ามันต้องผ่าน quest หลัก ของอันติโนวาก่อนนะครับ มันถึงจะเปิดให้เรา ทำ quest อันนี้ได้นะ ก็คือ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ ไปดูกับคลิปของ ไอและแคทได้นะครับ ของก็ทำไว้ ตอนนี้เลยนะทำเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าผู้เล่นใหม่ อยากทราบข้อมูลก็ไปดูที่ช่องไอแคทได้นะครับ อ่ะก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ